สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ้าวพบกับผมเซลวัดจอห์นเดียร์แล้วก็น้องเมย์คนสวยครับ
พบกับน้องเมย์นะคะ น้องเมย์ชัยรุ่งเรืองยนต์ก็ได้วันนี้
<laughs> อ่าครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่สวนทุเรียนภูเขาไฟ แต่ว่าวันนี้พิเศษหน่อยจะมีหลากหลายครับเอ่อให้ท่านผู้ชมได้เยี่ยมชมครับกับของดีกันทรลักษ์อีกเช่นเคยครับอ่าวันนี้เราอยู่ที่สวนปั่นคูณครับ
ข้างในเลย ค่ะ จะมีสวนน้ำด้วยปะเราไปดูกัน
อ่าเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างนอกจากสวนทุเรียนอ่ะสวนปั่นคูณทุเรียนทุเรียน
นี่นะคะ แล้วก็จะมีจุดเช็คอิน <laughs> มีจุด มีจุดเช็คอิน
นักท่องเที่ยว
มีจุดเช็คอินนะคะ
ไหนน้องเมย์ไปนั่งดูนะครับ
ถ่ายรูป สวยมากเลยค่ะ
<laughs> นั่งอย่างนี้ใช่ไหม
ในอำเภอกันทรลักษ์มีที่เที่ยว
<laughs>
ที่เที่ยวอย่างนี้ด้วยนะคะ คือ คือก็ครบ ครบวงจรเลยนะคะ
ครับ
อยู่
นอกจากสวนทุเรียนแล้วก็
ใช่
ยังมีอะไรอีกมากมายเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราให้น้องเมย์พาเข้าเยี่ยมชมเนาะ
ได้ได้ค่ะ
ครับ อ่ะ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปหาเจ้าของของที่นี่กันนะคะ
อ่าให้แกแนะนำว่ามีอะไร
ครับผมก็ของเราเริ่มแรกเลยคือมีทุเรียนภูเขาไฟนะครับภูเขาไฟปุ๊บแล้วก็ต่อมาแล้วก็มีโฮมสเตย์โฮมสเตย์ให้ลูกค้าเข้ามาพักแล้วก็มีสวนน้ำล่าสุดที่ทำเป็นสวนน้ำแล้วก็มีคาเฟ่กาแฟเพราะมาที่นี่คือเราเรียกว่าปั่นคูณเนาะโดยรวมคือเรามีมีหลากหลายคือลูกค้ามาที่นี่ปุ๊บก็ครบวงจรได้เลยทั้งมาทานทานผลไม้ของภูเขาไฟนะครับแล้วก็เล่นสวนน้ำมาพักโฮมสเตย์ด้วยได้ครับนี่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่โบพาพาไปชมว่ามีอะไรบ้างข้างใน
ได้ได้ครับทางนี้เลยครับผมครับ
อ่าไปกันเลยค่ะ ค่ะ
ครับ
อุ้ยข้างหน้ามีที่ถ่ายรูปเยอะมากเลยค่ะ แล้วน่ารักด้วย
ตัวนี้เป็นสวนน้ำครับสวนน้ำของเรานะครับ
โอ้ของชอบเด็กๆเลย
สวนน้ำที่นี่ก็พื้นที่สามสามงานกว่าๆเกือบไร่หนึ่งก็คือว่าถือว่าใหญ่ที่สุดในในโซนนี้นะครับโซนแหล่งท่องเที่ยวในโซนนี้ของกันทรลักษ์นะครับผมครับ
อุ้ยพี่หมีพี่หมี
ก็ตัวนี้ก็จะมีมีบรรยากาศคือเป็นสวนน้ำที่อยู่กลางสวนผลไม้นะครับก็จะมีต้นมังคุดล้อมรอบนะครับมีต้นทุเรียนอยู่ภายในด้วยนะครับก็คือลูกค้ามามาเที่ยวปุ๊บคือพาลูกพาหลานมาเที่ยวพ่อแม่ก็ได้ทานผลไม้ในนี้ด้วยนะครับก็คือจะครบวงจรนะครับตัวนี้
ตัวนี้ได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่เลยใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ครับได้เด็กผู้ใหญ่ครับผมตัวนี้ครับครับ
แล้วก็มีมีมีตรงไหนอีกครับพี่โบอยากแนะนำ
ก็ ก็เดี๋ยวเข้าไป ไปสวนทุเรียนเนาะอันนี้สวนทุเรียนของเราก็คือเป็นทุเรียนภูเขาไฟเป็นทุเรียนประจำจังหวัดของเรานะครับที่มีชื่อเสียงนะครับคือปลูกในดินภูเขาไฟนะครับที่นี่ครับทางนี้เลยครับ
ค่ะ อันนี้สวนทุเรียน
สวนทุเรียนใช่ครับ
ทุเรียนเงาะ
เพราะว่าช่วงนี้มาจะเป็นปลายปลายฤดูหน่อยนะครับเพราะว่าเราเริ่มทยอยตัดออกไปแล้วเพราะว่าเราก็ทุเรียนพอแก่ปุ๊บเราก็เริ่มทยอยตัดออกไปนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือนี่ก็คือแก่จัดแล้วแหละครับตัวนี้ครับก็สามารถตัดพร้อมจะขายจำหน่ายให้ลูกค้าได้เลยนะครับตัวนี้ก็คือมามาที่เดียวนี่ก็ค่อนข้างจะครบวงจรเลยอยู่ได้ทั้งวันครับตัวนี้ครับ
นี่ค่ะ อยู่ได้ทั้งวัน
ใช่ครับคือค่าเข้าสวนน้ำก็ก็คือจ่ายครั้งเดียวก็อยู่ได้ทั้งวันเลย
หิวข้าวกินข้าว โอ้
ก็สวนน้ำจะเปิดประมาณสิบโมงถึงห้าโมงครึ่งนะครับครับ
อืมค่ะ
เปิด เปิดวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับตอนนี้
อันนี้มะนาว
มะนาวใช่ก็จะมีผักสวนครัวปลูกไว้ในบ้านไว้กินเองเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับ ตัวนี้เป็นต้นมังคุดนะครับนี่ตัวนี้ก็ดูอีกทีก็ได้
อุ้ยมี อ๋ออันนี้มังคุดมังคุด
มังคุดนะครับ
มังคุดภูเขาไฟค่ะ
ใช้คำพูดภูเขาไฟใช่ตัวนี้ฮะ
มังคุดภูเขาไฟ
ก็เดี๋ยวจะพาไปดูเงาะภูเขาไฟด้วย ครับ
อันนี้เป็ดเราลงได้ไหม
เปิดอันนี้คือเราจะ
นี่มีเป็ดมีเป็ด
ตัวนี้จะเป็นศูนย์อาหารครับ
เดี๋ยวกล่องตก <laughs> เดี๋ยวกล่องตก
ตัวนี้ก็จะเป็นจุดที่ว่าลูกค้ามาก็จะสามารถให้อาหารปลาได้จะมีปลาปลาปลาสวายตัวประมาณเป็นสิบสองสิบสามโลบางตัวก็สิบห้าโลก็มีครับตัวใหญ่มีปลา
อ๋อมีปลาข้างใน โอ้
มีปลาตัวใหญ่อยู่
แต่เป็ดแต่เป็ดนั่งไม่ได้ใช่ไหมคะ
เป็นนั่งไม่ได้อันนี้พูดไม่เฉย้
โอ ค่ะ น่าจะมีอันอันจักรยานเป็ดสี่
เดินปั่นใช่ไหมครับ
ปั่น
ตัวนี้ก็
โอ้มีสะพาน
ตัวนี้ก็จะมีแบบจัดจัดเลี้ยงจัดเหมือน เป็นจัดเลี้ยงรุ่นหรือจัดเป็นปาร์ตี้เล็กๆก็สามารถจัดได้ตัวนี้นะครับเป็นในร่มนะครับก็ได้ใช่ครับก็มีเวทีมีโต๊ะมีอะไรจัดให้เรียบร้อยอาหารก็สามารถสั่งได้ที่นี่ก็รับทำให้อยู่
อ๋อจัดเลี้ยงได้ โอ้ อืม
เงาะมังคุด
ใช่ตัวนี้โฮมสเตย์โฮมสเตย์ก็คือเราอยู่เนี้ยก็คือจะเป็นบรรยากาศแบบอยู่ในสวนทุเรียนเลย คือลูกค้าอาจจะไม่ต้องไปถึงจันทบุรีแล้วตอนนี้นะครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
เรายกเหมือนบรรยากาศเนี้ยมาไว้ที่นี่เลยที่ศรีสะเกษที่กันทรลักษ์ของเรานะครับตัวนี้ ก็จะมีเงาะใต้ต้นอย่างนี้ลูกค้ามาก็สามารถเก็บทานได้ชิมได้นะครับ
อื
เงาะจากต้นสดๆนะครับตัวนี้
ม ค่ะ
อันนี้คืออันนี้คือเงาะภูเขาไฟนั่นแหละครับตัวนี้นะฮะ
มาเรามาดูห้องกัน
นี่ครับผม
ราคาราคาห้องยังไงคะ
ราคาห้องคือห้าร้อยบาทนะครับ
ห้าร้อยบาทต่อคืน
ห้าร้อยบาทก็สามารถพักได้สองท่านนะครับตอนเช้าก็จะมีเสิร์ฟเป็นกาแฟกับขนมปังให้ด้วยนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็เป็นห้องแอร์แล้วก็มีห้องน้ำในตัวทุกห้องนะครับ
ค่ะ คือเราเลียวสดมากเลยนะคะเราเลียวสดมากเลย
ครับ อันนี้คือ
อ่ะอันนี้น้องเขากำลังทำความสะอาดห้องนะคะ
ให้ทางพนักงาน ครับก็จะเป็นอันนี้จะเป็นห้องเตียงคู่ครับเหมาะกับลูกค้าที่ต้องการเป็นเตียงคู่นอนนอนแยกกันหน่อย
ค่ะ
ส่วนเตียงข้างในจะเป็นหกห้องตรงนั้นเตียงเดี่ยวก็เหมาะกับเป็น family ครอบครัวที่ว่านอนเตียงเดียวกัน
โอ้ค่ะ ค่ะอยากให้พี่โบฝากฝากอ่าท่านผู้ชมนะคะสำหรับคนที่สนใจอยากพาลูกพาหลานหรือพาครอบครัวมาพาเที่ยวที่นี่ค่ะ
ครับ ครับได้ครับก็ ขอ เชิญชวนทุกท่านนะครับก็คือของเราปั่นคูณนะครับมีทั้งสวนน้ำสวนทุเรียนภูเขาไฟโฮมสเตย์นะครับก็มีคาเฟ่นะครับก็คือมาที่เดียวจบครบทุกทุกเรื่องนะครับก็คือ สามารถมาช็อปเที่ยวชมชิมที่นี่ได้เลยนะครับ ก็ฝากติดตามในเพจพิมพ์ว่าปั่นคูณนะครับปั่นคูณครับ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อก็ศูนย์ แปด สี่ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์นะครับก็ตั้งอยู่ที่ตำบลตระกาศนะครับหมู่บ้านซำตะลมนะฮะอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม
อ่าโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราขอนั่งกินกาแฟชมบรรชิมบรรยากาศ ชิวๆตรงนี้ก่อนนะคะ
อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับสวนปั่นคูณทุเรียนภูเขาไฟแล้วก็จะมีสวนน้ำโฮมสเตย์ครับอ่าแล้วก็ท่านใดที่สนใจรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ก็ที่หจก.ชัยรุ่งเรืองยนต์สามสามสามอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสัดีค่ะ
บ ครับวันนี้ก็ไปชมสวนทุเรียนกันมาแล้วเนาะก็เดี๋ยวผมจะขอฝาก รถแทรกเตอร์พร้อมกับ ชัยรุ่งเรืองยนต์สาขาอำเภอกันทรลักษ์ไว้ ครับก็ท่านใดที่สนใจรถแทรกเตอร์ จอห์นเดียร์ก็อย่าลืมนะครับที่หจก.ชัยรุ่งเรืองยนต์สามสามสามอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษมีให้ท่านเลือกแต่ยี่สิบแปดแรงสามสิบหกแรงสี่สิบแรงห้าสิบแรงห้าสิบห้า หกสิบห้า เจ็ดสิบห้าขึ้นไปครับอ่าสนใจรุ่นไหนก็โทรสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม หนึ่ง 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 สอง สอง หรือที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ เก้า ครับอ่า ในเดือนนี้ก็ทางกันทรลักษ์ของเราก็จะมี จัด เทศกาลผลไม้ครับที่ ว่าการอำเภอกันทรลักษ์ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมิถุนายนก็จะมี ร้านผลไม้มากมายครับจากเกษตรกรมาจัดบูธให้ท่านลูกค้าได้แวะ ซื้อเลือกหากันได้ครับวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า เทศกาลผลไม้ ที่อำเภอกันทรลักษ์ครับก็ท่านลูกค้าที่ ผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมได้ครับก็หจก.ชัยรุ่งเรืองยนต์เราก็ตั้งอยู่ที่เส้นศรีสะเกษกันทรลักษ์ครับตรงข้ามบ้านเอื้ออาทรครับเยื้องๆกันกับเทศบาลอำเภอกันทรลักษ์ครับก็ขอฝากลูกค้าครับที่สนใจแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ครับอย่าลืมนะครับที่หจก.ชัยรุ่งเรืองยนต์สามสามสามอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ